การแต่งกายของประเทศบรูไน สำหรับชุดของผู้ชายเรียกว่าบาจูมาลายู ส่วนของชุดผู้หญิงเรียกว่าบาจูกูรง คล้ายกับชุดประจำชาติของประเทศมาเลเซีย ผู้หญิงบรูไนจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส โดยมากมักจะเป็นเสื้อผ้าที่คลุมร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า ส่วนผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว ตัวเสื้อยาวถึงหัวเข่า นุ่งกางเกงขายาว แล้วนุ่งโสร่ง การแต่งกายของประเทศกัมพูชา ซัมปอตเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติของประเทศกัมพูชา สำหรับชุดผู้หญิง ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับผ้านุ่งของประเทศลาวและไทย มีหลากหลายรูปแบบ สำหรับผู้ชายนั้นมักสวมใส่เสื้อที่ทำจากผ้าไหมหรือผ้าฝ้าย ทั้งแขนสั้นและแขนยาว พร้อมทั้งสวมกางเกงขายาว การแต่งกายของประเทศอินโดนีเซีย เกบายะห์เป็นชุดประจำชาติของประเทศอินโดนีเซียสำหรับผู้หญิง มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาวผ่าหน้า กลัดกระดุม ตัวเสื้อจะมีสีสันสดใส ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงที่ใช้จะเป็นผ้าถุงแบบบาติก สำหรับการแต่งกายของผู้ชายมักจะสวมใส่เสื้อแบบบาติกและนุ่งกางเกงขายาวและนุ่งสรงเมื่ออยู่บ้านหรือประกอบพิธีละหมาดที่มัสยิด การแต่งกายของประเทศลาว ผู้หญิงลาวจะนุ่งผ้าซิ่นและเสื้อแขนยาวทรงกระบอก สำหรับผู้ชายมักแต่งกายแบบสากลหรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อชั้นนอกกระดุมเจ็ดเม็ดคล้ายเสื้อพระราชทานของไทย การแต่งกายของประเทศมาเลเซีย สำหรับชุดของผู้ชายเรียกว่าบาจูมลายู ประกอบด้วยเสื้อแขนยาวและกางเกงขายาวที่ทำจากผ้าไหม ผ้าฝ้าย หรือโพลีเอสเตอร์ ที่มีส่วนผสมของผ้าฝ้าย สำหรับชุดของผู้หญิงเรียกว่าบาจูกูรง ประกอบด้วยเสื้อคลุมแขนยาวและกระโปรงยาว การแต่งกายของประเทศพม่า ลองยี เป็นชุดแต่งกายประจำชาติของประเทศพม่า โดยมีการออกแบบในรูปทรงกระบอก มีความยาวจากเอวจรดปลายเท้า การสวมใส่ใช้วิธีการหมวดผ้าเข้าด้วยกันโดยไม่มัดหรือพับขึ้นมาถึงหัวเข่า เพื่อความสะดวกในการสวมใส่ การแต่งกายของประเทศฟิลิปปินส์ ผู้ชายจะนุ่งกางเกงขายาวและสวมเสื้อที่เรียกว่าบารองตากาล็อก ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่า คอตั้ง แขนยาว ที่ปลายแขนเสื้อที่ข้อมือจะปักลวดลาย ส่วนผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาว ใส่เสื้อแขนสั้นจับจีบ ยกตั้งขึ้นเหนือไหล่คล้ายปีกผีเสื้อ เรียกว่าบาลิงตาวัก การแต่งกายของประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์ไม่มีชุดประจำชาติเป็นของตนเอง เนื่องจากประเทศสิงคโปร์แบ่งออกเป็นสี่เชื้อชาติหลัก ได้แก่ จีน มาเลย์ อินเดีย และชาวยุโรป ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็มีชุดประจำชาติเป็นของตนเอง ชุดประจำชาติของประเทศไทย สำหรับชุดประจำชาติอย่างเป็นทางการของไทย รู้จักกันในนามว่าชุดไทยพระราชนิยม โดยชุดประจำชาติสำหรับสุภาพบุรุษจะเรียกว่าเสื้อพระราชทาน สำหรับสุภาพสตรีจะเป็นชุดไทยที่ประกอบด้วยสบายเฉียง ใช้ผ้ายกมีเชิงหรือยกทั้งตัว ซิ่นมีจีบยกข้างหน้า มีชายพกใช้เข็มขัดไทยคาด ส่วนท่อนบนเป็นสบายจะเย็บให้ติดกับซิ่นเป็นท่อนเดียวกันหรือจะมีผ้าสบายห่มต่างหากก็ได้ เปิดบ่าข้างหนึ่ง ชายสบายคลุมไหล่ ทิ้งชายด้านหลังยาวตามที่เห็นสมควร ความสวยงามอยู่ที่เนื้อผ้า การเย็บ และรูปทรงของผู้ที่สวม ใช้เครื่องประดับได้งดงามสมโอกาสในเวลาค่ำคืน การแต่งกายของประเทศเวียดนาม อ่าวหญ่าย เป็นชุดประจำชาติของประเทศเวียดนามที่ประกอบไปด้วยชุดผ้าไหมที่พอดีตัวสวมทับกางเกงขายาว ซึ่งเป็นชุดที่มักสวมใส่ในงานแต่งงานและพิธีการสำคัญของประเทศที่มีลักษณะคล้ายกี่เพ้าของจีน ในปัจจุบันเป็นชุดที่ได้รับความนิยมจากผู้หญิงเวียดนาม ส่วนผู้ชายเวียดนามจะสวมใส่ชุดอ่าวหญ่ายในพิธีแต่งงานหรือพิธีศพ